ดีลูกค้า FC ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามกันทุกช่องทางนะครับวันนี้อยู่ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับพาชมรถไถและรถเกี่ยวนะครับราคาประหยัดราคาถูกเป็นคลิปสั้นๆนะครับใครสนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับใครสนใจนะครับกดปุ่มติดตามไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปช่วงเย็นผมลงเป็นคลิปเต็มรีวิวเต็มให้กับลูกค้าได้ชมกันรถเกี่ยวมีทั้งหมด4คันนะครับราคาเริ่มต้นที่ 399,000 บาทคันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวสวยๆตัวเต็มๆ G พัทปี 64,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 1,100 ชั่วโมงอ่ะตัวนั้น600,000ไอ้599,000 หรือว่าตัวย่อมๆลงมา 569,000 หรือว่าตัวตู้แอร์ครับ559,000 บาทนะครับรถเกี่ยวสภาพสวยๆมาดูได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ใครสนใจนะครับติดตามไว้คลิปเย็นได้เลยหรือใครอดใจรอไม่ไหวทักทายสอบถามมาใต้ลิงก์บ้านเขียวได้เลยนะครับ8540 รุ่นใหญ่ครับตัวนี้นะครับสวยๆอีก1คันนะครับราคาอยู่ที่ 649,000 บาท 649,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็น M95 ขายตามสภาพครับรุ่นใหญ่ๆนะครับพี่น้องสปป.ลาวถามหาเยอะแต่ตัวนี้มีรั่วมีซึมนะครับขายตามสภาพรถปี 53 ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับลดราคาไปเลย 569,000 บาทรถตัก FM World นะครับ 380,000 บาทนะครับM7040 นะครับราคานะครับปี 55 นะคันนี้ 549,000 บาท M6240 ครับสภาพสวยๆตัวนี้ HUS นะครับ ราคานะครับ 679,000 บาทนะครับ MU 5702B รุ่นใหญ่ครับตัวนี้ถามหาเยอะเหมือนกันสปป.ลาวชอบใช้นะครับตัวนี้ 549,000 บาทรถปี 63 1,800 ชั่วโมง MU 5501 สภาพนางฟ้าครับใครสนใจคันนี้นะครับสภาพบอกเลยว่านางฟ้าสวยมากกริบนะครับดูสีคันล่างเอาไปที่ราคานะครับ489,000 บาทครับ 489,000 บาทนะครับอีกหนึ่งคันครับ MU 4902B คันนี้นะครับสวยๆสีเลี่ยมๆนะครับ เอาไปที่ราคา 490,000 บาทนะครับตัวนี้ 490,000 บาทนะครับโอ้ยราคาเท่าๆกันเลยนะครับห่างกันแค่พันเดียวสนใจคันไหนมาเลือกซื้อมาจับจองได้ตัวนั้นเครื่องยนต์55แรงเทอร์โบตัวนี้เครื่องยนต์ขนาด49แรงม้าจะคล้ายๆกับ5018นะครับหรือว่าสาวกยันมาครับ EF 514 MU ครับราคาตามสภาพนะครับขายจัดโปรไปเอาไปที่ 300,000 บาทถ้วนนะครับ 300,000 บาทถ้วนนะครับ ยันมา49แรงจาก299เหลือ 208,000ครับด้านหน้ากับโรตารี่นะรถเพิ่งเข้าใหม่1คันนะครับตัวนี้ L 5018 SP ครับ ราคาก่อนเก็บก่อนปรับสภาพที่ 480,000 บาทครับ 480,000 บาทนะครับหรือว่า L 5018นะ DT นะครับ สวยๆนะครับเก็บสภาพแล้วเรียบร้อยยางใหม่4เส้นตัวนี้ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับลดราคาไปเอาไปแค่ 445,000 พอลดไป 10,000นะครับตัวนี้ 4708 SP เช็คร้อยเต็มระบบเลยจาก 419,000 เอาไปที่ 405,000 บาทพอนะครับ 405,000 บาทพอสวยๆเลยใครมาก่อนจองก่อนนะครับเหลือคันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ 47DT เสากลมครับตัวนี้เช็คสภาพเช็คร้อยพร้อมใช้จาก 399เอาไปที่ 385,000 บาทพอยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นสภาพสวยๆเช็คร้อยคูโบต้า L4508 จาก 269 ครับ วันนี้จัดโปรลดราคาลงเหลือ 260,000 บาทถ้วนครับ 260,000 บาทถ้วนนะครับ L4018 SP นะครับ คันนี้ 419,000 บาทนะครับเอาไปที่ 410,000 บาทถ้วน และคันนี้ข้างๆกัน 419,000 บาท เอาไปที่ 390,000 บาทถ้วนนะครับตัวนี้จะเป็นตัว SP นะครับมี 2 คัน 40DT มี 2 คันนะครับคันนี้ปรับสภาพแล้ว 359,000 บาทครับเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับรวมเช็คระบบไฟนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับยันมา39 แรงนะครับ 279,000 บาทเอาไป 259,000 บาทพอนะครับเช็คเก็บงานทำสีแล้วตามสภาพนี้นะ แล้วว่าเอาคันนี้ก็ได้นะครับยันมานะครับ39 แรงล้อขาวจาก 299 เอาไป 219,000 บาทพอนะครับ 219,000 บาทรถสวยๆสภาพพร้อมใช้นะครับL3608 SP ครับ นี่ กริบๆนะครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆ 305,000 บาทเอาไปที่ 300,000 ถ้วนนะครับคันนี้ 300,000 ถ้วนหรือว่า L3608 ครับตัวนี้ปรับสภาพแล้วนะครับ ยางใหม่4เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บสีนะครับไฟหน้ากระจังหน้าสติกเกอร์ เบาะกระจกแผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับจัดให้ FC เลยจาก 295 เอาไปที่ 285 ลด 10,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับL3408 DI ครับราคา 210,000 บาทถ้วนนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับเดี๋ยววันนี้จะไปล้างทำความสะอาดแล้วเพราะว่าไปรีวิวมานะครับ L3218 DT นะครับ 305,000 บาทครับนี่สวยๆครับตัวนี้200 กว่าชั่วโมงนะครับรุ่นเล็กครับ B2740S นะครับ 299,000 B21 เพิ่งเข้าครับสภาพนางฟ้า100 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับใครสนใจรีบจองเลยนะครับ 195,000 บาทหรือจะเป็นโซลิดก็ได้ครับ200 ชั่วโมงนะครับรถ ปี 65 เหมือนกันนะครับปี 65 เหมือนกันคันนี้ก็ 195,000 บาทนะครับ XB1 13 แรงครับ ไม่เอาหางตัดหญ้านะครับ 60,000 ถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยอยู่ที่ 85,000 นะครับ ถ้าตัวรถเปล่าๆ 65,000 นะครับตัวทีนะครับถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยอยู่ที่ 85,000 นะครับหรือว่าใครที่หาโรตารี่มือสองนะครับอิซากิครับอิซากินะครับรถไถนาเดินตามนะครับ 33,000 พอนะครับอิซากิตัวนี้ 28,500 ไอ้ 285,000 บาทนะครับคันนี้ นะครับ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทคันนี้จาก 295 นะเหลือ 285 นะครับแล้วก็ คูโบต้า 40 แรงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้าง ราคาแบบล้างน้ำขาย 329,000 บาทโอ้ยถูกมากๆ 329,000 บาทนะครับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว เทรลเลอร์เราอยู่ที่ 46,000สาลี่เราอยู่ที่ 36,000นะครับวันนี้อัปเดตราคาแบบ เร็วๆสักนิดนึงให้กับลูกค้านะครับเผื่อท่านใดรีบไปทำงานก็นะครับเราดูและรู้ราคาแล้วก็สอบถามราคามาได้นะครับโทรมาสอบถามได้ขอคลิปรายละเอียดคันนั้นคันนี้เพิ่มเติมได้มาชม L3408 อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ 195,000 บาทเอาไป 190,000ถ้วนนะครับยันมา39 แรงนะครับตัวนี้สภาพสวยๆสีสันเดิมๆเลี่ยมๆนะครับเอาไปที่ 245,000 บาท ส่วนตัวนี้จัดไป 220,000 บาทครับยันมา39 แรงม้าทุกคันได้2ชิ้นนะครับด้านหน้าพร้อมกับหาง36สภาพล้างน้ำยางสวย4เส้นครับเอาไปที่ 250,000 บาทพอนะครับงดต่อรองเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ 47 SP ครับ 359,000 บาทครับตัวนี้นะครับเป็น SP สภาพเดิมๆสวยๆนะครับรถใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับสีเท่านั้นนะครับ32 สภาพ600 กว่าชั่วโมงนะครับนางฟ้าเลย 325,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับมีของค่ายสลันมีของค่ายฟาร์มเทคนะครับมีของค่ายนาซานะครับผานพวนผานยกร่องผานขุดมันนะครับนี่มีครบเลยครบทั้งอาณาจักรเลยครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 0918611191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0444 47 นะครับวันนี้มาในคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณ FC ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ